สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Papa Vee ทีวี
ที
สวัสดีค่ะป๊าป๊าวี สวัสดีตี้ สวัสดีครับป๊าป๊าวี สวัสดีนะเจ้
สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเทศกาล
เชียงเม้ง ป๊าป๊าเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่สุสานพญานาคราชแล้วนะครับ ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
ป๊าป๊าวันนี้เราต้องทำอะไรกันบ้าง
น้องอาร์ตี้อยากรู้ใช่ไหมครับ ว่าพวกเรามาทำอะไรกันบ้าง
อยากรู้แล้วสิครับ
เดี๋ยวป๊าป๊าจะค่อยๆบอกนะครับ จุดแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลแปะกงของที่สุสานพญานาคราชนะครับ พวกเราต้องมาแวะไหว้จุดนี้เป็นจุดแรกนะครับ
โอเค นี่เรามาไหว้กันเลย ตามอาร์ตี้มาครับเจ้ ป๊าป๊าทำไมวันนี้มีคนใส่เสื้อสีชมพูเยอะจังเลย
อ๋อ วันนี้พวกเราครอบครัวเรานัดกันใส่เสื้อสีชมพูมาเป็นธีมเดียวกันเลยนะครับ
ดูแลสีสันสดใสมากเลยค่ะ ป๊าป๊าเดี๋ยวตี้จะเอาดอกไม้ไปไหว้เจ้าแล้วนะ
ได้เลยครับน้องอาร์ตี้ อย่าลืมขอพรแทนทุกๆคนด้วยนะครับ
ป๊าป๊าตี้วางถูกไหมครับ
เสร็จจากไหว้แป๊ะกงแล้วนะครับ พวกเราก็เดินทางกันไปต่อที่สุสานของอาม่านะครับ บริเวณตรงนี้สวยงามมากๆนะครับ มีบ่อสระบัวด้วยนะครับ ชัยภูมิตรงนี้ถือว่าเป็นชัยภูมิฮวงจุ้ยที่ดีมากนะครับ ถูกต้องตามหลักเลย ด้านหลังจะเป็นภูเขาสวยงาม ด้านหน้าก็จะเป็นสระบัวมีน้ำล้อมรอบนะครับ
ป๊าป๊าจอดรถตรงนี้ได้เลยค่ะ
โอเคครับ อย่างนั้นเราจอดตรงนี้เลยนะ
ป๊าป๊าตอนนี้พวกเราทำอะไรกันหรอเนี่ย
พวกเราก็กำลังช่วยกันเอาดอกไม้มาตกแต่งบ้านให้อาเหล่ากงเหล่าม่าไงครับ
ป๊าป๊าเป็นกิจกรรมที่สนุกมากเลยทุกคนชอบหมดเลย ถึงแดดจะร้อนแต่พวกเราก็ตั้งใจทำนะทุกคน
เก่งมากเลยครับเด็กๆ เดี๋ยวพวกเรามาดูผลงานกันนะครับ ว่าเด็กๆปีนี้จะตกแต่งบ้านให้เหล่ากงเหล่าม่าออกมาเป็นธีมอะไรปีนี้พวกเราขนดอกไม้มาจากปากคลองตลาดกันเยอะเลยนะครับ ทั้งดอกดาวเรือง ดอกกุหลาบ และพวงมาลัยเพื่อจะมาตกแต่งให้สวยๆเลยนะครับ
ตัวอักษรเริ่มเป็นรูปเป็นร่ แล้ว
อาร์ตี้อาร์ตี้รู้ไหมว่าตัวอักษรเนี่ยเป็นรูปอะไร
อ๋อตี้รู้แล้วตระกูลแซ่ลิมของเรานี่เอง
ถูกต้องใครบอกตี้มาเนี่ย
ป๊าป๊าบอกตี้มา
ทุกคนเห็นไหมครับ ตอนนี้ออกมาเป็นตัวอักษรภาษาจีนแล้ว
ใช่สวยมากเลยและทุกคนล่ะคะคิดว่าสวยไหมคะ
ป๊าป๊าพวกเรามาช่วยโรยดอกกุหลาบกันดีกว่า
โอเคเลยตี้
โอเคครับ เป็นหน้าที่ของเด็กๆทำกันต่อเลยนะครับ ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนนะครับ แต่เด็กๆก็ร่วมมือร่วมใจช่วยกันทำตกแต่งกันอย่างสวยงามเลยนะครับ
พวกเราชอบมากเลยค่ะได้ออกแบบดีไซน์สนุกมากเลย
เหมือนได้ทำงานศิลปะกลางแจ้งเลยนะครับ
ตี้มาทำรูปหัวใจกันต่อเร็ว
ได้เลยเจ้เดี๋ยวมาช่วยกันทำเลย
ใกล้เสร็จแล้วค่ะสวยไหมคะ
เด็กก็สนุกกันใหญ่เลยนะครับ ได้ตกแต่งเป็นรูปหัวใจและโปรยดอกไม้กันอย่างสนุกสนาน ผลงานของเด็กๆทั้งนั้นเลยนะครับ ทุกคนดูแล้วเป็นไงบ้างครับ ชอบไหมครับ ออกมาสวยไหมครับ ถ้าชอบผลงานของเด็กๆ อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจให้ด้วยนะครับ
ตี้มาโปรยดอกไม้กันเร็ว
เจ๊มาทางนี้เลย
โอเคตี้
เสร็จจากการตกแต่งด้านบนแล้วนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นพวกผู้ใหญ่ช่วยกันจัดของไหว้นะครับ แล้วก็ปีนี้พวกเรามากันในชุดสีชมพูทุกคนเลย ปีนี้พวกเราไหว้กันแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเตรียมของอะไรมามาก เพราะว่าพวกเรานัดกันมาแวะที่ตลาดบ้านบึงนะครับ เพื่อจะซื้อของสดของอาหารที่นี่ของอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับ เพื่อจะมาไหว้ แอบบอกทุกคนนะครับ หอยจ้อที่นี่อร่อยมากแถมยังมีกุยช่ายก็อร่อยนะครับ
จริงค่ะป๊าป๊าอร่อยจริงๆเจ๊กินเยอะมาก
ดีมากเลยครับลูก อร่อยจริงๆ เผื่อเป็นไอเดียให้ทุกคนนะครับ เผื่อว่าใครที่ไม่สะดวกเตรียมของมาก็แวะที่ตลาดบ้านบึงได้เลยนะครับ ของเยอะจริงๆครับที่นี่ แอบกระซิบบอกอีกอย่างนะครับ ก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงที่นี่ก็สุดยอดเลย
ป๊าป๊าเราต้องไหว้กันกี่รอบเนี่ย
สามรอบไงครับ ปีนี้ของที่บ้านเรานะครับ ก็เน้นอาหารที่ง่ายๆนะครับ พอเสร็จแล้วก็จะได้นั่งทานกันที่นี่เลย ก็ถือว่าเรามาทำจัดแคมปิ้งที่หน้าสุสานของอาเหล่าม่านะครับ นั่งไปกินไปก็สนุกดีนะครับ ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศไปอีกแบบนะครับ เป็นบรรยากาศแนวแคมปิ้งตามสไตล์ที่วัยรุ่นชอบเลยครับ ตอนนี้
ป๊าอากาศปีนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แล้วไม่ค่อยร้อนมากนะครับน้องอาร์ตี้ บ้านไหนมีโต๊ะแคมปิ้งอย่างนี้นะครับ แนะนำเลยครับ เอาไปด้วยนะครับ นั่งสะดวกสบายมาก
ป๊าป๊าดีใจจังเลยได้ได้มาเจอเจเจด้วยแล้วก็เฮียเฮียด้วยค่ะ
ชอบใช่ไหมครับลูก
ใช่ค่ะ กินขนมกันไปคุยกันไปสนุกมากเลยค่ะ
จริงด้วยเจ้
ส่วนมุมนี้นะครับก็จะเป็นพวกผู้ใหญ่นะครับ นั่งคุยกันกินกัน ดิ้งดังกันนิดหน่อยครับ ปีนี้ เอออย่าลืมนะครับ ถ้าใครมีลำโพงก็อย่าลืมพกไปด้วยนะครับ ฟังเพลงไปชิวๆครับมุมด้านนี้ก็จะเห็นด้านหลังนะครับ เป็นเขาเขียวนะครับ ที่จังหวัดชลบุรี สวยงามจริงๆเลยครับปีนี้ก็พิเศษอีกแล้วนะครับ พวกเรานำโรงงิ้วมาให้อาเหล่ากงเหล่าม่าได้ชมกันด้วยนะครับ เห็นไหมครับ สมจริงมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็ไหว้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พวกเราก็ลาอาหารกลับมาอุ่นและร่วมรับประทานกันตรงนี้เลยนะครับ
ป๊าป๊าตี้ก็หิวแล้วเหมือนกันนะครับ
ได้เลยลูก จะกินอะไรดีครับ หยิบได้เลย
ป๊าป๊ามีอะไรกินบ้างเหรอคะเจ๊ก็หิวแล้วเหมือนกัน
มีหลายอย่างเลยลูก แต่ที่เด็ดสุดๆก็คือหอยจ้อนะครับ หอยจ้อปูอร่อยมาก
ใช่เจ๊ก็แล้วเหมือนกันอร่อยสุดๆไปเลย
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ไหว้เสร็จแล้วก็ต้องเสี่ยงโชคกันหน่อย ปิดท้ายนะครับ เราต้องมาจุดประทัดฉลองให้เหล่ากงเหล่าม่ากันนะครับ
ป๊าป๊าวันนี้เรามีกี่อันเนี่ย
จัดไปเบาๆลูก สามพัน นัดไปเลย พร้อมหรือยังเด็ก
พร้อมแล้วป๊าป๊า
ๆเอาจุดแล้วนะครับ
สำหรับปีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องป๊าป๊าวีด้วยนะครับ
ครับ แล้วเจอกันใหม่ปีหน้าครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่คนอุบลปะเนี่ย